เมื่อวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานป้องกันน้ำท่วม โดยทำการวางแนวกระสอบทรายกั้นน้ำ วางแผงเหล็กกั้นน้ำ รวมทั้งตรวจดูรอยรั่วของน้ำที่ไหลเข้าสู่บ้านเรือนและถนน ณ ศาลตาแสง ชุมชนวัดไทร เรือนเพาะชำเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ริมแม่น้ำท่าจีน ชุมชนวัดศรีบัวบาน